วิกกี้พุ่มทองถ่ายแบบนับถอยหลังลูกคนที่สองโดยปีนี้วิกกี้ควงแขนสามีชายชาติชโยโดมเฮรัญยญัติติมาถ่ายแบบเก็บไว้เป็นภาพความทรงจำดีๆพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าขอบคุณสำหรับประสบการณ์ทั้งหมดที่ทำให้เธอเป็นเธอวันเกิดปีนี้เธอได้ของขวัญสุดพิเศษนั่นก็คือลูกชายอีกคนในท้อง ซึ่งเธอก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้พบเจอแล้ว This is 40 Feeling blessed when I was t o e d t h o d a y thank you for all the best wishes thank you for all the life lessons and experiences that make me who I am today thank you for all the wonderful people who have came into my life without you I miss my life wouldnt be as memorable my day this year is y e e r i s e x t r a s p e c i n a r y little but in the hour when I can't wait to explore this new journey in my life. เดซไลฟ์สตาร์ทอาร์ตโฟร์ตีเบลชิสทูโฟร์ตีมลลิทูลเซนลาฟอนไมเดจานไทเวนตีายทูเท้าสั้นททเวนตีวันเฟลลิ่งบลิสโฟร์ตีอิสเ e นูยี่สิบเมดอินหนึ่งเก้าแปดหนึ่งสตพิงอินทูไมโฟร์ตีลไอเม4กบลุกคูดนักแคปาร์ทสี่สิบสามสิบหวีแคบบิมพินอินีสเอนับงานนี้แฟนแฟน ตามมาคอมเมนต์กันบ้านตรอสระอสระอไทย